ADM 4x4 Accessory คือ part เรียกว่าต้องเรียกว่า part อุปกรณ์เสริม สำหรับคนเล่น offroad อุปกรณ์เสริมตกแต่งรถ 4 wheel ณตอนนี้เลยเนี่ยเรามี part หลาย ๆ อย่าง หลัก ๆ เลยก็จะเป็น winch ตัว winch 12,000 ปอนด์ 17,000 ปอนด์เชือกลาก snap box แล้วก็เป็นอุปกรณ์เสริมอื่น ๆ ก็อาจจะเป็นพวก snorkel recovery board เกี่ยวกับ part ทั้งหมดที่ใช้ใน offroad ทั้งหมดเลยครับ แต่หลักๆ เราก็จะมีประมาณนี้ ครับ สวัสดีครับ ผมปฐมพงษ์ชัยสุราชนะครับผม หรือเรียกว่าท็อปครับผม เรียกว่าท็อป ADM ก็ได้ครับผม ครับ คือจริงๆ แล้วปกติแล้วทำธุรกิจไอทีด้วยครับกล้าทำบริษัทไอทีอีกบริษัทหนึ่งก็จะเป็น เกี่ยวกับพวกอุปกรณ์เสริมมือถือกล้องติดรถยนต์เป็นอุปกรณ์ไอทีทุกอย่างเหมือนที่พี่ปอมเคยเห็นที่ มอเตอร์โชว์ที่เป็นบริษัทที่ไปออกกล้องติดรถยนต์ที่นั่น คือจริงๆ แล้วมันเริ่มมาจากการเสพเริ่มเล่นหลังจากน้ำท่วมมาปี 54 ก็เริ่มขยับเริ่มเล่นเข้ามา จนกระทั่ง หาอุปกรณ์เสริม เริ่มนำเข้ามาใช้เอง เอาอุปกรณ์เสริมต่างๆเนี่ยเอาเข้ามาเรื่อยๆ เอาเข้ามาลองใช้จนเริ่มทำจริงจังก็เลยเริ่มจดบริษัทแยกอีกบริษัทหนึ่งเลย ชื่อบริษัท ADM 4 Wheel Thailand เสพจากสื่อต่างประเทศ เสพจากพี่ๆ offroad กลุ่มพี่ๆในประเทศไทยบ้าง เสพจากสื่อต่างประเทศอะไรประมาณนี้ครับ จริงๆแล้วเป็นสปอตไลท์นะฮะด้วยความว่าเรามองว่าสปอตไลท์เนี่ยคือมันทำไมราคาสูง ซึ่งเราตอนนั้นเราก็ยังไม่ทราบเรื่องยี่ห้อเรื่องแบรนด์เรื่องอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าสปอตไลท์พวกนี้มันไม่น่าจะต้องแพงมาก คันแรกเลยต้องบอกว่าหลังปี 54 น้ำท่วมเป็น Ford ก็ซื้อ Ford มาคันหนึ่งเลยช่วงนั้นก็รู้สึกว่าเป็น Ford T6 ที่กำลังออกมาสีส้ม 3.2 อะไรประมาณนี้ฮะ เราก็เห็นว่ามันเป็นขับเคลื่อน4ล้ออันนั้นเป็นคันแรกเลย ครับติดตั้งเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางเพิ่มขนาดให้มันใหญ่ขึ้นยก2นิ้วติดตั้ง winch ติดตั้งกันชนหน้าหลังประมาณนี้ครับเป็น step พื้นๆของแต่งรถปีกนก จากที่นำเข้ามาขายแล้วเนี่ยคือทีแรกเลยเนี่ยถ้าเราจะขายตัวไหนก่อนเนี่ยเราไม่ได้สั่งเข้ามาขายเลยนะครับพี่ปอม เราสั่งเข้ามาทดลองใช้ก่อนอย่างเดียวเลยคือถ้าผ่านเมื่อไหร่ test ผ่านใช้งานหนักได้จบจากนั้นคือเราจะมาขายทีหลังเราบางทีเราก็จะเห็นว่า product เนี่ยมันมีตัวเล่นอยู่ไม่เยอะเราอยากหาอะไรมาพัฒนาใหม่ๆบ้าง หรือว่ามีอะไรเข้ามาให้เป็นตัวเลือกได้บ้างอะไรประมาณนี้ครับพี่ปอมณตอนนี้หลักๆเลยจะเป็น winch ครับ winch ณตอนนี้ แล้วก็เป็นอุปกรณ์เสริมอุปกรณ์ล็อกเฟืองท้ายตอนนี้ก็นำเข้ามาตอนนี้ก็มีเกือบน่าจะเกือบทุกรุ่นแล้วฮะหลักๆเลยเนี่ย 12,000 ปอนด์แล้วส่วนใหญ่ 12,000 ปอนด์ก็จะแบ่งออกไป2รุ่น2รุ่นย่อยๆเป็นรุ่นตัวธรรมดากับรุ่น high speed ตลาดหลักๆเลยเนี่ยเราจะเป็นรถปีกนกบ้างรถเที่ยวป่ารถเที่ยวอุทยานได้หมดรวมกระทั่งเที่ยวป่าหนักก็ได้เหมือนกันและขยับมาแล้วก็จะเป็น 17,000 ปอนด์ 17,000 ปอนด์เราก็จะมีใช้ในพวก รถ6ล้อรถสไลด์ อาจจะไปในลักษณะ รถยกรถอะไรประมาณนี้ครับ ต้องบอกว่าเอาเข้ามาตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่ยังไม่ได้ขายนะครับพี่ปอมก็เอามาพี่ๆใช้กันมีพี่ๆท่านที่ใช้งานหนักๆ test กันก็ทำตลาดมา test กันอยู่สักระยะใหญ่ๆแล้วฮะก็เพิ่งขายเปิดตัวไปประมาณเดือนที่แล้วประมาณนี้ครับผม คือต้องบอกว่า เราไม่ได้มีจุดตายตัวเลยว่าเราจะไปตรงไหนหรืออะไรยังไงทีนี้ถ้าเราเห็นอย่างพี่ๆอย่างพี่ปอมมีเสนอมาพี่ๆท่านนี้เสนอมาเราดูว่าตรงเนี้ยครูที่โรงเรียนตรงนี้ หรือมูลนิธินี้ที่ใช้เนี่ยคือเขาลำบากจริงๆตรงเนี้ยใช้หน้างานจริงๆ ก็ดูเป็นเคสแต่ต้องเป็นเคส by เคสนะฮะพี่ปอมก็มีเข้าไปก็ตรงเนี้ยเราทำประจำอยู่แล้วฮะไม่ว่าจะมอบ winch ให้กับป่าไม้บ้าง ครูโรงเรียนบนดอยบ้าง หรือหน่วยกู้ภัยบ้างเราทำประจำล่าสุดก็ผมมอบให้พี่ไทย พี่ไทยพี่ท็อปพี่ไทยพี่บินบรรลือฤทธิ์ ต้องบอกว่าเราพัฒนาตลอดตอนนี้นะครับพี่ปอมแต่ product ต่อไปเนี่ยเราพยายาม เพิ่ม product เข้ามาเรื่อยๆเราจะพัฒนาสินค้าให้ดีไม่ลด cost ราคาต้องจับต้องได้ product ถัดไปอาจจะเป็นเรื่อง camping เรา service ลูกค้าเราดูแลลูกค้ารับประกันเลย 1 ปี แต่หลัง 1 ปีไปแล้วนี่ไม่ใช่ว่าเรา <laughs> ทอดทิ้งลูกค้านะครับ เราก็ service ก็เป็น case by case อย่างลูกค้าใช้งานหนักมาจริงๆแล้วมันเสียหายแตกโดยบางส่วนที่เราดูแลได้เราก็ดูแลครับพี่ปอม แต่ว่าเคสใน 1 ปีเนี่ยเราต้องบอกว่าเราดูแลอะไหล่ทุกชิ้น part ทุกชิ้นเลยดีกว่าครับพี่ปอม หรือว่าถ้ามันอุบัติเหตุจริงๆเนี่ยเสียมีปัญหาเราต้องบอกว่าเราเคลมเปลี่ยนตัวใหม่ให้อย่างเดียว เรียกว่าทุกโซนทุกภาคก็จะมีพี่ๆที่คอยช่วยเหลือกัน อย่างเหนือก็จะมี พี่ต้นที่เชียงใหม่ Set Up by ต้น ลงมาภาคกลางภาคกลางนนทบุรีก็มีพี่ต้อมหมูหวานมีหลาย ๆ ที่แยกออกมา ถ้ากลางเมืองหน่อยพี่ต๋องก็ได้ครับ แล้วก็ขยับไปนราธิวาสก็มีนะครับนราธิวาสโซนนู้นก็มีพี่อามีนยานยนต์คือเรามีแทบทุกภาคนะตอนนี้ที่อีสานก็มีครับที่อีสานไม่ว่าจะเป็นโคราช อุดรครับหนองคายถึงสปป.ลาว ตอนนี้ก็มีแล้วที่เวียงจันทร์ เพราะว่าจริงๆแล้วก็เป็นน้องใหม่เข้ามาในวงการครับพี่ปอม เราอะขอคำปรึกษาจากพี่ๆพี่ๆทุกๆท่านมาตลอด ไม่ว่าจะเป็นพี่ๆที่คอยช่วยเหลือกันผู้ใหญ่ที่คอยให้ความรู้มาตลอด เพราะว่าผมต้องบอกเลยว่าผมเนี่ยตัวผมเองไม่เก่งแต่ต้องศึกษาบางทีต้องถาม อยากรู้ถามถามอย่างเดียวเลยฮะบางทีไม่รู้คือต้องบอกว่าจริง ๆ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ก็ถาม คติประจำใจนะครับพี่ปอม กล้า ที่ยึดใช้มาตลอดเลยฮะ รู้จักเป็นผู้ให้ก่อนจะเป็นผู้รับครับพี่ปอมต้องรู้จักให้ก่อน อย่างเรื่องบริจาคของก็ตามเรื่องช่วยเหลือ คือทุกคนเนี่ย offroad เนี่ยต้องบอกว่าใจใหญ่กว่ายาง อย่างที่ผู้ใหญ่พี่ๆหลาย ๆ ท่านที่พูดกันครับคือจริง ๆ ก็ยึดใช้มาตลอดครับ เรื่องนี้ก็คือรู้จักเป็นผู้ให้ก่อน เดี๋ยวเราจะได้รับกลับมาเองในส่วนนั้น เราไม่ต้องไปหวังตรงนั้นนะฮะเดี๋ยววันหนึ่งเนี่ยมันจะกลับมาเอง